สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมาฟาร์มมาร์ท Water Kungfu นะทุกคน ให้ได้ สี่ร้อย เพื่อไปทำ วี สอง นะทุกคน เพื่อไปทำหมัด Water Kungfu วี สอง นะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวปึ๊บ เฮ้ยทำไมมันเป็นเล็กอะทุกคน พี่ไม่ชินกับอันใหญ่ โอเคได้ละ โอเคทุกคน พี่จะมาฟาร์มให้ถึง สี่ร้อย นะ ตอนนี้ก็ สามร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ก็ขาดอีกนิดนึง เฮ้ยได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  มาเลย มานี่เลย มันมาอยู่หลังต้นไม้นะทุกคน ปึ๊บ โอเค อุ้ยอุ้ย อาจจะมีแค่สี่ตัวนะทุกคน เพราะว่าพี่ลืมตีตัวหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบสามแล้วทุกคน ปึ๊บ เกิดสิ ปึ๊บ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  ไหนดูซิ ปึ๊บ ตอนนี้พี่สามร้อย เก้าสิบสี่แล้วทุกคน อีกนิดนึงทุกคน ขาดอีกหก นะทุกคน ปึ๊บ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  โอเค ต้องมาตีตรงนี้ต่อทุกคน เฮ้ย เก้าสิบห้าแล้วทุกคน ต้องเก้าสิบหก เอ้ย มันก็หายตัวจริง เคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะพี่ลืมลากตัวนี้มาทุกคน อืมโอ้ โอ้ย คนกำลังฟาร์มเนี่ย ปึ๊บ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  เก้าสิบหกแล้วทุกคน ต้องเก้าสิบเจ็ดให้ได้ เก้าสิบเจ็ดแล้วทุกคน ต่อไปมันก็จะเก้าสิบแปดคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เก้าสิบแปดทุกคน อีกสองไม้อีกสองไม้ทุกคน เก้าสิบเก้าแล้วทุกคน เขาจับพี่เข้ามาทำไมเนี่ย จะฆ่าพี่หรือไง ไปแล้ว เฮ้ยเขาแค้นแค้นตอนนั้นหรือเปล่าทุกคน เขาแค้นตอนนั้นหรือเปล่าเขามาฆ่าพี่เนี่ยเขาจะมาฆ่าพี่เนี่ย เขาแค้นตอนคลิปนั้นแน่เลยทุกคน ตามจะมาฆ่า จะจับเราเข้ามาฆ่าอย่างเดียวเลย เขาแค้นเขาแค้นเขาแค้น อย่าเข้ามาใกล้ อุ้ย เฮ้ยทุกคนสี่ร้อยมาแล้ว มาสี่ร้อยแล้วทุกคน โอ้ยแล้วมาอะไรเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้ คุณจะฆ่าฉัน โอเคใช้ประตู โอเคทุกคนในที่สุดพี่ก็เก็บมาร์ทครบ สี่ร้อยแล้วนะทุกคนจะไปตรงเกาะกลางนะทุกคน ตั้งจุดเกิดไว้เลย ถือคนในที่สุดพี่ก็จะได้หมัด ชาร์คค่ะชาร์คเมียแล้วนะทุกคนพี่ก็จะได้ นี่ทุกคน นี่มันก็จะบอกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าพี่ฟาร์มมาร์ทครบครบสี่ร้อยแล้วไงทุกคนมันก็เลยให้พี่เรียนนะ เรียนอะไรนะทุกคน โอเคทุกคนพี่ขอกดเรียนรู้เลยแล้วกันปึ๊บ ว้าว เฮ้ยทุกคนบอสริปอินดาเกิดทุกคน ทำไงดี ขอใช้หมัดใหม่ตีเลยแล้วกันทุกคน โอ้ยพี่อยากตีอินดา บอสริปอินดาทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหจะตุย โอ้ย บอสแอดมินใช้ดาบโยรุนะทุกคนมันจะตุยแล้วทุกคน โอ้ยไอคนตีมันก็ตีพี่อีกทุกคน เออพี่กลัวตีไม่ทัน ปึ๊บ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  พี่ไม่ไหวแล้ว ไหนอะบอสแอดมิน แอดมินอยู่ไหนแอดมินอยู่นี่ โอ้ไม่ได้ทุกคนพี่ไม่ได้อ่ะ นี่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  อัพก่อนเลยทุกคน อัพก่อน พี่ใช้เป็นหมัด คาราเต้ มันก็ใช้ดีนะทุกคน มันก็น่าจะดีอะ skill ก็น่าจะดีทุกคน พี่ต้องฟาร์มให้ครบเท่าไหร่นะถึง โอเคทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะ หมัด Sharkman คาราคาราเต้นะทุกคน วี สอง มันเปลี่ยนชื่อแล้วทุกคน Sharkman Karate นะทุกคน จะเป็นฟองน้ำอย่างนี้ มันพอมันต่อยแล้วมันไม่หันหน้า นี่ทุกคนมันจะทำอย่างนี้เลย พี่ว่าพี่จะไปฟาร์มสักนิดหนึ่งนะทุกคน มันชื่อเกาะช็อกโกแลตนะ โอเค นี่คือเกาะที่คนจะต้อง คนจะมาฟาร์มบ่อยที่สุดนะ อุ้ยมันตีแรง ทำไมทำไม่ได้ ปึ๊บ มา เออ ได้ยังเนี่ยโอ้ยไม่ได้ทุกคน พี่ลืมไปว่าพี่ตายไปอ่ะ มันเลยทำบั๊กไม่ได้ อุ้ยอันนี้ก็มากวนหลาย อุ้ยคนนี้สุดพี่ก็ได้ ใช้แล้วทุกคน นี่ไงอุ้ยมันตีแรงขึ้นนะทุกคน หรือว่าพี่คิดไปเอง แต่มันตีแรงขึ้นนะ นี่ไง พี่ว่าพี่ลากมารวมกันเลยดีกว่า มันจะได้แบบมัดขึ้นมัดพุ่ง พุ่งขึ้นเยอะๆเลยทุกคน พุ่งเลยพุ่งเลย โอเคทุกคนพี่ได้ skill แรกแล้ว skill แรกคือ เฮ้ย ได้เท่อยู่นะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ได้ใช้ได้ทุกคน ใช้ได้เลย มันดีอยู่ อืม ฟาร์มเท่าไหร่ดีทุกคน สองร้อยเลยไหม สองร้อยดีกว่าทุกคน อุตส่าห์ได้มา มันต้องใช้คุ้มๆ รอตรงนี้กัน โอ้เพื่อนมาทำให้มอนมันกระจายอ่ะ แต่เพื่อนก็ช่วยเราอยู่นะแต่ อ้าว เพื่อนตุยจาก เพื่อนตุย ไม่ได้ค่าหัวฟรี <laughs> อยู่ก็อยู่ก็ได้ค่าหัวฟรีเฉยทุกคน ปึ๊บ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 โอ้ได้ ถือว่าดีนะทุกคนนี่พี่จะให้ดู skill แรกนะทุกคนเป็นการ ปล่อยน้ำออกไปข้างหน้าทุกคน เดี๋ยวลองใช้ดู ลองใช้กับมอนดูนะทุกคน มันจะเป็นยังไง เฮ้ยได้นะ พี่รู้สึกว่ามันตีแรงขึ้นนะทุกคน ก็มันคือ วี สอง ไงทุกคน หมัด Sharkman Karate วี สอง มันก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้วทุกคน คิดเอง แรงจริงนะ วันนี้เอ่มหลังจากที่พี่ ได้หมัดนี้มาหมัด วี สอง มาแล้วทุกคนพี่ก็จะฟาร์มให้ถึงสองร้อยไปเลยนะทุกคน ฟาร์มให้ถึงสองร้อยไปเลย ทุกหมัดพี่ก็จะเริ่มจากการทุกหมัดพี่ก็จะฟาร์มให้ ถึง แล้วทำไมทำไมมันมันไปยืนอยู่บนน้ำได้ทุกคน เมื่อกี้มันมันยืนอยู่บนน้ำได้ ทุกหมัดที่เป็น วี สอง พี่ก็จะ ฟาร์มมาร์ทให้ให้ถึงสองร้อยไปเลยนะทุกคน เกิดแล้วตรงนั้นเกิดแล้วตรงนั้นเกิดแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มานี่จะเอจะเอตัวเอง เฮ้ยเพื่อนอย่าเอามอนไปที่อื่น ปึ๊บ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 อู้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วทุกคน skill แรกก็เปิดเปิด skill แรกเป็นการ ปึ๊บ ทุกคน เอ่มขาดำอ่ะ มันมี skill เยอะกว่าเพื่อนมันมี skill สี่ skill เลยทุกคน มันมีเยอะกว่าเพื่อนใช่ไหม ห้า skill หรือเปล่าทุกคนที่จำไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือมันมีหลายมันมีเยอะกว่าเยอะกว่าใน skill เยอะกว่าเพื่อนนะทุกคน เกิดแล้วทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ พี่อยากรู้แล้ว skill ที่สองเป็นยังไงทุกคน อุ้ยทุกคนพี่ตีเพื่อนแรงมาก พี่ไปตีตรงนั้นก่อนดีกว่าทุกคน เพราะว่ามันไปหาเพื่อนตลอดเลยอะทุกคน เพื่อนอย่ามากวนได้ไหมตรงนี้มันเดินมันเดินอันนี้ ถ้าเพื่อนไม่ได้ช่วยก็อย่ามากวนไปนะ ปึ๊บ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้จะสองร้อยแล้ว นิดเดียวเท่านั้นทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น โอเค นิดเดียวนิดเดียวทุกคน มันฟาร์มง่ายมากเลยทุกคน ปึ๊บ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  โอเค สองร้อยมาร์ทแล้วทุกคน ดูว่า skill ที่สองเป็นไง โอ้ เป็นการ ปล่อยอันนี้ไปข้างหน้านะวิเหมือนจะแรงนะทุกคน ดูก่อนทุกคน มันแรงไหม เฮ้ย แรงอยู่นะ เฮ้ย สองร้อยมาร์ทแล้วหยุดก่อน โอเคนะทุกคน พี่ก็ฟาร์มถึง สองร้อย มาร์ทนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย